เอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าชาวแก๊งโบรูโตะนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเกี่ยวกับโบรูโตะนารูโตะอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาตอบคำถามแล้วก็ทำการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่เพื่อนๆสงสัยกันมาในคลิปก่อนหน้านี้นั่นก็คือตัวเต็มของโบรูโตะในตอนที่ สิบห้า ซึ่งในตอนที่ สิบห้า ถามว่ามีประเด็นที่น่าสนใจไหมมันก็มีแหละแต่เดี๋ยวเราเนี่ยขอตอบก่อนละกันนะครับเราไม่ค่อยได้ทำมานานแล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะหยิบมาไม่กี่ประเด็นหรอกเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถามมาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าประเด็นแรกในตอนนี้นะครับก็จะมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องเนตรโจกันของโบรูโตะแหละว่าทำไมไม่เห็นใช้เลยหรือว่ามันหายไปแล้วนะครับคือคำตอบเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับว่ามันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ที่มันไม่ใช้เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเองก็สงสัยว่าทำไมมันถึงไม่ใช้เพราะว่าการที่มีคาชินโคจิที่มีพลังที่มองเห็นอนาคตได้หลายรูปแบบเนี่ยก็น่าจะมองเห็นอนาคตที่โบรูโตะสามารถใช้เนตรโจกันได้ด้วยนะครับแต่ทำไมถึงไม่ฝึกเนตรโจกันนั้นออกมานะครับหรือว่ายังไม่ได้ฝึกหรือว่าฝึกมาแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้นะครับตรงนี้คือเกมเนี่ยมันออกได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับว่าโบรูโตะเก็บไว้เป็นไพ่ตายหรือเปล่าหรือยังไงอะไรทำนองนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าดูจากอำนาจสารทิศนะครับหรือว่าพลังของคาชินโคจิที่สามารถมองเห็นอนาคตได้เนี่ยเขาก็น่าจะไม่น่าพลาดในเรื่องของเนตรโจกันนะครับแต่ก็อาจจะเป็นอนาคตที่น่าจะฝึกที่หลังสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากตัวของโบรูโตะคุยกับคาวากิในตอนล่าสุดโบรูโตะเนี่ยบอกว่าความแข็งแกร่งของคาวากิเนี่ยเดิมทีต้องให้นารูโตะเป็นคนฝึกเพราะว่าคาวากิเนี่ยเป็นลูกศิษย์พ่อเขาใช่ไหมแต่ถ้าวิธีรวบรัดเลยเนี่ยก็ต้องไปเค้นคออามาโดะให้อามาโดะเนี่ยเปิด limiter นะครับซึ่งมันก็จะไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันซึ่งมันเป็นเหมือนสองทางขนานกันนะครับคือแล้วแต่ว่าจะไปทางไหนใช่ไหมแต่โบรูโตะเนี่ยเลือกให้คาวากิไปทางขวาทางขวาอาจจะเร็วกว่าทางซ้ายอะไรทำนองนี้นะครับผมเลยมองว่าคาชินโคจิเองเนี่ยก็น่าจะเลือกให้กับโบรูโตะเช่นเดียวกันว่าเออถ้าฝึกไออุซุฮิโกะแล้วก็เทพสายฟ้าเหินก่อนนะอะไรทำนองเนี้ยก็จะเก่งเร็วกว่าก่อนที่จะไปฝึกไอเนตโจกันที่มันอยู่เส้นทางทางซ้ายอะไรทำนองเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเลยทำให้โบรูโตะเนี่ยยังไม่ได้ฝึกนะครับแล้วก็ไอเส้นทางทางขวาเนี่ยมันอาจจะเป็นการฝึกเนตโจกันในวินาทีสุดท้ายหรือว่าในช่วงสุดท้ายของเส้นทางก็ได้ตรงนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ที่ตอบได้อย่างแน่ชัดเลยว่ามันเนี่ยยังไม่ได้หายแน่นอนเพราะว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยโบรูโตะก็ยังคงมีอยู่เลยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าโบรูโตะจะงัดเนตรนี้เนี่ยออกมาใช้เมื่อไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่เราน่าจะยังไม่ได้เห็นหลังจากที่โบรูโตะเนี่ยเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรออกมาหลังจาก time skip ใช่ไหมเพราะว่าในตอนที่หนึ่งของมังงะหรืออนิเมะโบรูโตะเนี่ยคือโบรูโตะในยุคนี้คือเราจะเห็นอย่างชัดเจนครบถ้วนแล้วว่าในตอนที่หนึ่งมีอะไรและตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแต่ยังไม่เห็นอย่างเดียวก็คือเนตโจกันแล้วก็การควบคุมคามะเออสองอย่างที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนในตอนที่หนึ่งที่เราเห็นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็งั้นเราไปคำถามต่อไปนะครับคำถามต่อไปเนี่ยน่าจะเกี่ยวจูล่านะครับที่มีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยก็เขียนมาว่าเออจูล่าเนี่ยน่าจะกินผลจักระเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้พฤกษาเทวะเองเนี่ย ก็เหมือนจะอยากได้ข้อมูลอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแบบใฝ่การเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าไอ้พวกพฤกษาเทวมนุษย์เนี่ยมันยังไม่เคยแดกผลจักระเข้าไปเลยสักครั้งนะครับมันแค่เป็นการเกริ่นว่าถ้ามันกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่ามันก็รู้คร่าวๆแหละว่าไอ้ผลจักระนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงนะครับแล้วมันเนี่ยเป็นเหมือนอะไรอะไรทำนองเนี้ยที่จูล่ามันพูดกับโค้ชแหละว่าอ๋อไอ้ผลจักระที่พูดถึงเนี่ยมันคือไอ้ผลที่มีความอัดแน่นของพลังใช่ไหมแล้วก็มีข้อมูลทางพันธุกรรมของชีวิตทั้งหลายทั้งปวงที่เคยมีอยู่บนดาวดวงนี้ใช่ไหมแล้วมันเนี่ยอยากจะรู้จริงว่าถ้าหากพวกมันกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมันเป็นเพียงแค่การอยากรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าพอสุดท้ายแล้วถ้ามันกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่พวกมันเนี่ยมีความอยากรู้เยอะนะครับพอมันมีความอยากรู้เนี่ยมันก็มีความอยากลองใช่ไหมซึ่งก็มีโอกาสที่พวกมันเนี่ยจะลองกินก็ได้นะครับและจากที่มันพูดกับริวนะครับว่าถ้าริวเจอครั้งหน้าแล้วโค้ชยังปากดีใส่อยู่เงี้ยริวก็อาจจะพลั้งมือฆ่าโค้ชได้นะครับจูล่าเองก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรซะด้วยเนาะก็มีโอกาสที่มันเนี่ยจะกินได้เหมือนกันแต่ผมบอกว่ามีโอกาสนะแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะกินอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าให้นึกภาพแล้วก็วิเคราะห์ตอนนี้ก็คงจะนึกภาพไม่ออกหรอกว่าพวกมันกินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าไอ้เหล่าสิบหางเองเนี่ยมันก็ไม่เคยกินผลที่มันผลิตออกมาเองด้วยนะครับก็เลยไม่รู้จะจินตนาการออกมาเป็นยังไงแต่รู้แน่ๆแหละว่าพลังมันต้องเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนเพราะปกติเนี่ยพลังมันก็เยอะอยู่แล้วสำหรับจูล่าใช่ไหมโบรูโตะยังบอกคาวากิเลยว่าถ้าเดี่ยวๆกับมันเนี่ยไม่ไหวแน่นอนต้องขอยืมมือคาวากิมาช่วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่าไอ้ความอยากรู้ของจูล่าเนี่ยมันจะนำไปสู่ทำให้เขาเนี่ยกินผลจักระเองเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือคำถามที่สองใช่ไหมแล้วก็คำถามที่สามคือเป็นคำถามที่ผมเนี่ยเสียวหลังสุดแล้วนะครับก็คือมีพี่เนี่ยเขาเนี่ยเขียนเข้ามาว่าเออเขาสังหรณ์ใจว่าโค้ชเนี่ยอาจจะเป็น last boss ก็ได้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนผมเองเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปตอบและเบื้องต้นว่าผมเองเนี่ยก็เสียวๆหลังอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถพลิกล็อกได้เลยนะครับถ้าโค้ชเนี่ยกลับมาเป็น last boss เนี่ยคือผมเนี่ยเละแน่นอนเพราะผมด่ามันไว้เยอะว่าเป็นกระสอบทรายมั่งเป็นผู้ไร้ประโยชน์แห่งฝั่งศัตรูมั่งอะไรทำนองนี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าโค้ชเป็น last boss เนี่ยก็น่าจะหลังจากที่กินผลจักระไปแล้วนะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเพราะว่าณตอนนี้ขนาดมันเปิด limiter เนี่ยมันก็ยังสู้โบรูโตะคาวากิไม่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ชนะก็เลยมองว่าการที่มันจะเป็น last boss ได้เนี่ยคือการตกลงของมันแล้วก็จูล่าเนี่ยจะต้องเป็นไปได้ด้วยดีนะครับโดยการแบ่งกันกินผลจักระหรือให้มันกินผลจักระเข้าไปถ้าเป็นไปตามนี้นะผมมองว่าเนี่ยโค้ชเนี่ยน่าจะเป็น last boss ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามนี้คือไม่มีโอกาสเป็น last boss แล้วเพราะว่าดูจากฝีมือล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้โหดเวอร์วังอะไรนะครับจะโดนโบรูโตะฆ่าตั้งแต่ต้นหลังจากเปิด Two Blue Vortex มาด้วยซ้ำนะครับแต่แค่โบรูโตะเนี่ยปลดคาถาให้ก็เลยรอดไปเท่านั้นเองเนาะซึ่งเลยมองว่าการที่มันจะกลับมาได้เนี่ยจำเป็นจะต้องกินผลจักระเท่านั้นเลยสำหรับโค้ชนะครับผมแต่โดยส่วนตัวนะผมคิดว่า last boss ตัวจริงๆเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นคาวากิซะด้วยซ้ำนะครับอย่างที่คาวากิเขาบอกแหละว่าคือเขาเนี่ยจะไล่เก็บกวาดไอ้พวกเหล่าพฤกษาเทวมนุษย์ก่อนนะครับแล้วเขาเนี่ยค่อยจะมาซัดกับโบรูโตะที่หลังนะครับเพราะว่าความคิดเขายังคงเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเขามองว่าพวกโอซึซึกิเนี่ยคือแม่งคือตัวหายนะ ชัดๆนะครับเพราะว่าการที่พฤกษาเทวมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็เป็นเพราะพวกโอซึซึกิที่มันหอบหิ้วสิบหางมาเพื่อที่จะมาดูดซับพลังงานนะครับผมชีวิตในโลกแล้วก็กลายเป็นต้นไม้เทพเจ้าใช่ไหมแล้วก็ผลิตผลจักระออกมานะครับผมก็เลยมองว่าคาวากิเนี่ยอาจจะเป็น last boss ของโบรูโตะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันมีแนวคิดที่ยังไงก็อยากจะสังหารโบรูโตะอยู่นั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของ last boss เนี่ยเราก็เห็นมาอยู่เรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอามาโดะมั่งนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคาวากิหรือจูล่าหรือโค้ดอย่างเงี้ยก็ถูกแทรกขึ้นมาว่าเป็น last boss อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีใครที่แบบว่าคะแนนนำไปกว่าใครนะแบบคะแนนโด่งเลยว่าไอเนี้ยแม่งมาแน่อะไรทำนองนี้ใช่ไหมยังไม่มีแบบนั้นเนาะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันแต่อามาโดะเนี่ยคือทางฝั่งต่างประเทศที่ผมดูใน Twitter หรือว่า X ของเราเนี่ยแหละเขามีการสันนิษฐานว่าไอ้ที่อามาโดะเนี่ยมันเอาเซลล์ของชิไบมาปลูกใส่พวกคาระนะครับไม่ว่าจะเป็นคาชินโคจิโค้ดเดลต้าเอดาคาวากิอะไรอย่างเงี้ยที่มันปลูกมานะโบโลอะไรทำนองเนี้ยเนาะคือเขาเนี่ยมองว่ามันเนี่ยคือตัวของชิไบเลยด้วยซ้ำเหมือนโดนชิไบเข้ามาสิงอยู่ในร่างในกรณีเดียวกับจิเกนที่ตัวของอิชิกิเนี่ยจะตายอยู่แล้วแล้วก็เข้าไปแฝงอยู่ในร่างเป็นปรสิตอะไรทำนองเนี้ยคือเขาคิดออกไปแนวนี้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าคนไทยของเราเนี่ยจะคิดในมุมมองเดียวกันหรือเปล่าว่าอามาโดะเนี่ยอาจจะเป็น last boss ตัวสุดท้ายก็ได้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันละกันแต่เป้าหมายของอามาโดะเนี่ยมันดูไม่เป็น last boss เลยเนาะมันเพียงแค่อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยกลับขึ้นมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยใช้คามะคาวากิเท่านั้นเองอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคำถามพวกพี่ๆเกี่ยวกับเรื่องของโบรูโตะในตอนล่าสุดเนาะซึ่งเราไม่ค่อยได้ตอบคำถามหรือว่าไม่ได้ค่อยมาทำคลิปพูดคุยแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับเราก็ขอเริ่มต้นเป็นคลิปนี้คลิปแรกก็แล้วกันนะครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีแบบนี้มาบ่อยๆก็แล้วกันนะครับผมแลกเปลี่ยนมุมมองกันคุยทั้งมุมมองของพวกพี่ๆแล้วก็มุมมองของผมด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นต่อไปที่เราจะทำเดี๋ยวเราเกริ่นไว้ให้ฟังไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปคิดมาก่อนล่วงหน้าเลยนะครับเกี่ยวกับการตามหาตัวของโบรูโตะและคาชินโคจิที่โค้ชเนี่ยไปรับภารกิจมาจากจูล่านะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะตามหาตัวของพวกเขาไม่เจอก็ได้นะครับเงื่อนไขเนี่ยก็มีอยู่ประมาณข้อสองข้ออะไรทำนองเนี้ยแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะครับคิดว่ามันจะตามเจอสองคนนี้ไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันละกันนะครับแต่มันก็มีอีกวิธีมากมายเลยนะที่จะเรียกไอ้สองคนนี้ออกมาได้นะครับผมแต่เรายังไม่พูดแล้วกันว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างเนาะแต่โค้ชเนี่ยมันเคยใช้ไปบ้างแล้วแหละไอ้วิธีที่จะดึงโบรูโตะออกมาเนาะมันก็เป็นวิธีง่ายๆที่คนชั่วหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดกันง่ายแล้วก็เร็วมากๆนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครยังอยู่หรือว่าใครฟังเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้ว